ไปกัน โอเค ได้แล้วเหรอคะ ไปหนึ่งคันละ อ่ะ ไปหนึ่งคันแล้ว ตอนนี้รถเสร็จแล้ว ปึ๊บ โอ้โห เอาขึ้นดูซิ ให้พี่สอนซิ พี่สอนเป็นไหม พี่สอนน้องขี่หน่อย โอ้โห พี่พลอยเป็นแล้วเหรอ ดูดู โอ้โห โอ้โห เป็นแล้ว เป็นแล้ว เอาตารีบประกอบอีกคันนึง รีบเดี๋ยวนี้เลย เห็นไหม
มาเล่นกับพลอยไหม
มาเล่นกับพลอยไหม
พี่มาเล่นกับพลอยไหมพี่
เออ พี่มาเล่นกับพลอยไหมพี่
พี่คะ
เฮ้ย มันติดตรงนี้ <laughs> ให้พี่ดูให้หน่อย มันก็เรียกพี่ พี่ดูให้หน่อย น้องถีบค่ะ น้องถีบไปเลย โอ้ หนาว หัวดีแท้เด้ โอ้ เทอ้ายยู่แล้ว โอ้ น่ะ มันติดตรงนี้ หมุนเลยค่ะ โอเค หมุนรอบเลย
ตรงเนี้ย
หมุนตรงนี้
พี่มาดูพลอยด้วย
เออ พี่มิลานเหรอ โอ้ย พี่มิลานไปช่วยน้องพลอยหน่อย โอ้ย คำอ่อนเพิ่นนี่เป็นแท้เนาะ ปั่น เอาหมุน หมุนเลยค่ะ ถีบ ถีบเลย ให้พี่สอนให้ก่อน ให้พี่สอนให้ก่อน แฮมแมม
ดีใจมีเพื่อน
หอยมียุงด้วย ฮะ ใครวิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
เสียงใคร
อะไรวิ่ง
เสียงใครวะน้อง
เสียงรถ
เหรอๆ
เสียงรถเฉย
เสียงรถเฉยๆ ใช่เหรอ
เสียงใครเรียก
เสื้อลายๆ อ่ะ
เสื้อผี
อ๋อ นู่นไง นู่นไง แม่ หรือว่าพี่เขาวิ่งตามอยู่น่ะ พลอยตกใจเลยไปรับพี่พลอยหน่อย พี่พลอยตกใจ ไปรับพี่พลอยหน่อย โอ้ย พี่พลอยตกใจ เข้าโรงเรียนเหรอบอก
เขา
อยู่ ป.ใดล่ะ
มีชื่ออะไร มาตับตอบ
น้องแฝดค่ะ
เอ้า น้องแฝดเทอมหน้าก็จะได้เข้า
ของยายแตนอยู่นี่
น้องยายแตนอยู่นี่เองเหรอ
ยายแตน
จ๊ะ
ยายแตนมานั่ง ยายแตน
ว้าย ยายนั่งไม่ได้ มันเล็ก
เพชรมานั่ง
เออ มันเล็ก ยายนั่งไม่ได้ หนูต้องแบบ
พี่ทำอะไรคะ นี่ไง พี่รันเต้น
มาสุกลงให้
พี่ชื่ออะไรอะคะ พี่ผู้ชาย หนูไปถามสิ ให้พี่พลอยไปจัด น้องเพชรถามพี่สิ น้องเพชรถามพี่หน่อย
ไม่ได้มาลุย ไม่
ชื่ออะไรคะ กลับมาขอนแก่นแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ เมื่อเช้าได้อยู่ซำสูง
มาม่าอยู่ไหน
มาม่า โอ้ หนูเห็นงู งูอยู่ไหนอะลูก โอ้ หนูรีบออกมาเร็วๆ หนูรีบออกมาเร็ว งู พุ้นน่ะ โอ้ย มีการตั๋วพร้อม โอ้โห มีฮอดงูพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 มีการตั๋วไอ้ไปเบิ่งงูพุ้นน่ะ แม่เต้าเพชร มีไหมลูก มีงูไหม ออกมา ออกมา เดี๋ยวงูกัด
อ่ะ เดี๋ยวมาหาน้องไป เดี๋ยวมาหาน้องใหม่ เดี๋ยวไปอ้อมก่อน
เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะ เดี๋ยวมาหาน้องเพชรน้องพลอยนะ น้องเพชรอยู่บ้าน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดี สวัสดีค่ะมาม่าก่อน ดีค่ะ เออ <laughs> จ๋า
พี่ลินไม่มา
พี่ลินกำลังจะมาลูก พี่ลินกำลังจะมา
แต่ตัวหัวพี่ลินนะ เอ้า อ๋อ พี่จิตอะไร
อ๋อ พี่อะไรอะ พี่มิลานกับพี่มิลันเหรอวะ อ๋อ เดี๋ยวน้องพลอย